สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง THEBESTBRIGHT Channel วู้นะครับ วันนี้ เราจะมาทำคลิป วิดีโอที่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะ ก็คือคลิปเอาคลิปเก่าในช่องเก่าของตัวเองนั้นมาลงในช่องนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตาม สำหรับคลิปที่ผมเอามานะครับ จะอยู่ในช่องนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคลิปอีกไหมเพราะว่าผมไม่ได้ คุมช่องนี้แล้วนะ ผมมาคุมช่องนี้แทน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับไปวู้
ชิงกาเบล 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 ชิงกาเบลชิงกาเบล พอแล้วลูกพอแล้ว ชิงกาเบล ชิงกาเบล
กันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของช่องนี้นะครับก็อย่าลืมถ้าใครอยากดูอีก ไม่มีแล้วสิ จะดูอีกอะไรล่ะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่อง THEBESTBRIGHT และก็ช่องNapat oam นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย รอติดตามคลิปด้วยนะ ช่วงนี้กำลังตัดคลิปอยู่ อดใจรอกันด้วย ไปแล้ว ของจริง บ๊ายบาย